ของหนูนี่ของหนู เฮ้ยไม่
เหมือนกันเลย
ไม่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  ไปวัดไหม ของป้า อันนี้ของป้า มน
<laughs>
โลโซยัง
ใช่
โลโซหรือยัง โลโซพอหรือยัง
<laughs>
เออเจอสาวเออ อ่ะฮันนี่ฮันนี่เอาแล้วเราจะไปเต้นเราไปทำบุญละ
มาทำบุญนะเนี่ย
อ๋อเรามาร้องเพลงทำบุญแล้ว
หืม
เร็วๆ ไปเข้าวัดเร็ว
ไปเข้าวัดเร็ว
เร็ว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 ไปไหว้พระก่อนอาเมนก่อน มนไปอาเมน อาเมน ไปไปไป ไปเร็วๆ
คนมาป้าป้ามาหาป้า
อาเมนไหม ทำบุญอาเมนอาเมน อาเมนอาเมนอาเมน อาเมนไปเราไปกวาดศาลาวัดปะ
ไป
ไม่กวาดมีไหม
ก็ลุกสิ
ไม่กวาดมีไหม
น่าจะมีนะ
ไปกวาดรอเขาปะ
เดี๋ยวลูกกวนเดี๋ยวจับเดี๋ยวดูลูกให้นะ
อืมไปไปกวาดศาลาวัดปะ ไป อันนี้ปะ มันมันลื่นอ่ะ
อืมแต่พื้นมันแฉะ
มา มาลูกโกะ
มาตามป้าไป ทูจ้าพระทูจ้า มีไหมไม้กวาด
ไป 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 เอาเอาไหว้พระนี่ หนึ่ง สอง สาม สามอาเมน นะโมตัสสะ เฮ้ย ไม่ขีดไม่มีหรอก มันไม่ขีดไม่มี
อ้าว
ไม่ขีดไม่มีแล้ว อาเมน
กลับสามรอบหรือยังน้ำมนต์ น้ำมนต์
ไปลูก ไป อาเมน ไปเดี๋ยวแล้ว ไปเดินเดินไป เดิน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 อยู่นี่ไม่ไม่ไปหรอกน้อย ปวดตีนมากเลย
อ่ะไหว้พระไหว้พระเร็ว
อ่าไหว้พระไง ไหว้พระไง
บ่ได้บ่ได้กินน้ำมันดอกมันบ่ดีดินี่เขาบ่ได้กินน้ำมันเลยเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
น้ำมันมันแพง เขาก็ให้มือละสามร้อยนึงเนาะค่าน้ำมันเนาะ
อาเมน อาเมน
สามร้อยห้างแกมันก็เรียนไก่
อาเมน
เหม่ง
มาสิบ่ว่าเด็กแสน
อุ้ย ระเบิด อาเมน อาเมนแมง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  ยายรีบไปอาเมนแล้ว ไหนนะ
อ้าวใหญ่นะ
นี่ไงอ้าวเห็นแล้วไง
อ้าว
อ้าวเห็นแล้วไง
ห้าปีขึ้นแล้ว
เค็ม เค็มแอะ
จับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้
แอะ แอะ
จับธูปมา
เค็มแอะ
แอะ
เขาได้เลย
เนี่ยเค็ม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  แอะเค็มเค็ม
ขายเฮ็ดซ้ำ
แอะเค็ม
ซ้ำไปขายอยู่นะ
ห้องหนูอะ แอะเค็ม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 แอะขี้ขี้ ขี้แอะ ไม่ไม่เอาไม่ไม่เล่น
อ้ำ อ้ำ
แอะขี้ขี้
<laughs>
แอะ
แอะแอะอย่าจับ อย่าจับลิ้นตัวเอง
เอาว่าเอะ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 เอาเสร็จแล้วบอกเอะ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 มาที่ไหน มาที่ไหน อี ยาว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 ไปยาวไปเดี๋ยวว่าเอะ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 ว่าเอะเอะเอะ อันนี้วัดที่ที่นี่วัดเงียบๆหน่อย
ใครเป็นคนเริ่มร้อง
สวัสดีค่ะก่อนอาเมียนนี่ลูก
สวัสดีค่ะ ทุจ้า
ยาวไปยาวไปมันเวอร์ มันยาวไป อะไรอะ
อะไร <laughs> พูดให้เป็นคำหน่อยเร็ว อ่ะแม่ใหม่ อ๋อร้องเพลง
เอ้ย
ร้องเพลง
เอะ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 
ว่าเอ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 
อุ้ย หมา หมาน้อย
อ่ะย่อย่อย่อ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ในวัดนะเนี่ย
อ่ะ
มาไหว้พระเร็ว
เอาไปพาไปพาแล้วมาแล้ว
ไหว้พระเร็ว
เอาไปพาแล้ว ไม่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 พาแล้วพาตรง
มา ไป ไป
เฮ็ดน้ำมันนี่กับน้อง
มา
นี่น้ำมัน เพราะว่าแต่บิดออกจากนา บริษัทนี่ เขาเบียดครับ เหยียบเอารถหกล้อแล่นล้อแล่นออก
อยู่ในพระจะตีรู้ไปดีๆ ไปดีๆ
คุณแม่คนสงสารคุณแม่สายมันจ่าคุณแม่
อาเมนดูดู
คุณแม่มันจ่าขึ้นไป
ไป
คือคำที่พุ่มคุณแม่
มารุโกะมารุโกะ
เออเออ
อาเมนดิ
ไอ้กี้วะ
อาเมน พระจะตีแล้วพระจะตีแล้ว
เออมาที่นี่ พวกน้องก็เติมแก๊สเกิน
นั่นแหละพระจะตี
มาเอามาไทยมาที่นี่
อาเมน
test test
ไทยแล้วไทยแล้วลูกพี่ก็
เอาเร็วๆกำลังจะเปิดไมค์แล้วเร็ว
เมา เจียกกิ้งอยู่นะรถ
เดี๋ยวเราเอาไปนะน้องสาวสีชมพู
อะไรนี่
ไป
เอาเอาลงไม่ได้ลง
ไหว้เร็วไหว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ็บเลย